สมุนไพรไล่ตด มีไผรู้แน่ มีไผรู้แน่ <laughs> ขอแค่กิน ขอแค่ดื่ม 10-15 นาทีนี่ ปั๊บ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 เลยแหละ ตด <laughs> ไล่ออกทั้งดากนะ จัดเป็นสมุนไพรโบราณที่เด็กยุคใหม่บ่มีไผรู้นะครับ ถ้าจะรู้ต้องคนอายุเยอะๆ <laughs> หรือว่าแก่ๆ รู้จักกันบ่ว่านี่คือต้นสมุนไพรฮังคี หรือว่าพังคีนะครับ เบิ่งชัดๆ นะครับ ลักษณะนี่เลย ผู้ใดท้องอืดท้องยึง มีลมเต็มท้องนะ ไทยข้อท้องไข่ห้องร่องเยอะเลย สิตดก็บ่ตด สิขี้ก็บ่ขี้ ผะอืดผะอมอยู่นั่น <laughs> มาขุดนำกับอีสานบ่เจ้าได้เลย มื้อนี้ มา นี่นะครับ ต้นของมันขุดพร้อมๆ กันเลยนะครับ ขุดไป อันนี้ก็สิเป็นรากยาวไปตามดินนะครับ ลองไปนำดิน รากเป็นยาวๆ เอาเลยนะครับ งัดงัด นี่ก็สิเป็นรากออกลักษณะนี่เลยนะครับ ออกขาวๆ จังซี่นะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เข้าแต่ป่าหลายเหงื่อแตกนะครับ เหงื่อไหล เข้าป่าคนเดียวคือเก่านั่นแหละ เป็นลักษณะนี้นะครับ ไอ้รากพังคีหรือว่าฮังคีนะครับ นี่สิหอมมากเลยนะครับ หอมหอม ดมจังซี่ก็หอมแล้วนะครับ วิธีการใช้ เฮาสิกัดกินสดๆ จังซี่ก็ได้นะครับ กัดกินไอ้เปลือกของแกนของรากของมันนะครับ สดๆ นี่ก็ได้ หรือถ้าสิเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำไว้จัก 10 นาทีแล้วเฮาเขย่าเขย่า แล้วก็สิดื่มน้ำประมาณจักแก้วหนึ่งนั่นแหละนะครับ โดยประมาณ หรือถ้าสมัยเก่า สมัยที่อีสานบ่เจ้าเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยมันท้องอืดท้องยึงนะครับ เพิ่นก็สิเอาอันนี้ไปฝนฝน แล้วก็มาทาท้องของเด็ก แล้วก็สิ อันนี้เด็กก็สิสบายโต ท้องบ่อืดบ่ยึง 10 ถึง 15 นาที หลังจากที่เจ้ากินด้วยวิธีการกินสด หรือว่ากินด้วยการแช่น้ำดื่มนะครับ ประมาณนั้นนะครับ บ่โดน ตดเจ้าสิไล่ออกอีหลีนะครับ เพราะว่าอันนี้มันไล่ลมไล่ตดไล่ท้องอืดไล่ท้องยึงได้ดีมาก แล้วก็ดีมากๆ ด้วยนะครับ นี่คือสมุนไพรโบราณแบบภูมิปัญญาของผู้เฒ่าตั้งแต่เก่า สมัยอีสานบ่เจ้าเป็นเด็กน้อย อีสานบ่เจ้าใช้มากับโตเองนะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้าการันตีได้เลยว่าใช้มาตั้งแต่น้อยๆ นะครับ เชื่อได้เลยแหละว่ารุ่นเฮาเจ้าข่อยจังซี่นะ <laughs> เฒ่าๆ คือกันนั่นนะ สิเคยใช้นะครับ ถ้าคนเกิดโดนๆ นะครับ รับรองว่าทุกคนนี่คิดว่าเคยใช้กันแน่นอนนะครับ รู้จักกันแน่นอนนะครับ รากพังคีหรือว่าฮังคี ไล่ลมไล่ตด <laughs>